สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ ป้าตรี Family นะเจ้า วันนี้ป้าตรีปาเปื้อนๆ มากิ๋นข้าวแหมแล้ว จวนเปื้อนๆ มาเข้าครัวกิ๋นข้าวนะเจ้า วันนี้ป้าตรีก็ได้กับข้าวมาแหมแล้ว วันนี้ป้าตรีเยียะหมูกระเทียมพริกไทย แบบนี้เลยเปื้อนๆ ผ่อใก้ๆ เลย แบบนี้เลย น่ากิ๋นขนาด หมูกระเทียมพริกไทยเจ้า หมูกระเทียมพริกไทย เสร็จแล้ว นี่เลย อันนี้ของโปรดของป้าตรีเจ้า วันนี้ป้าตรีก็ทำสองอย่าง อันนี้ยำบ่าถั่วบ่าเขือเจ้า ผ่อใก้ๆ เลย ยำบ่าถั่วบ่าเขือ เหมาะขนาด ใส่หอมป้อมโตย ต้นหอมเนาะ ยำบ่าถั่วบ่าเขือเจ้า ยำบ่าถั่วบ่าเขือ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อเปื้อนๆ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า เสร็จแล้ว ป้าตรีก็มีผักกับแบบนี้เลย มีหอมป้อม มีหอมป้อมกับต้นหอมกับเนาะ เหมาะขนาด อันนี้เก็บจากสวนนะเจ้า อันนี้ผักปลอดสารเจ้าเปื้อนๆ เก็บจากสวนของเขา ของเฮาเอง ผักปลอดสาร กิ๋นกับยำบ่าถั่วบ่าเขือเจ้า เหมาะขนาด ยำบ่าถั่วบ่าเขือ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ยำบ่าถั่วบ่าเขือเปื้อนๆ เหมาะขนาด เสร็จแล้ว ซี่โครงหมูกระเทียมพริกไทย อย่างอี้เลย หิวแล้วเจ้า หิวแล้วเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า แบบนี้เลย เจ้าเปื้อนๆ สำหรับคลิปนี้ ถ้าเปื้อนๆ ชอบก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ หื้อป้าตรีตวยนะเจ้า ขอบคุณจะนักเจ้า สวัสดีเจ้า